สวัสดีครับพี่น้องผมมาถึงอำเภอบ่อเกลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอมาถึงปุ๊บก็มี plan งานปั๊บนะครับ พอหาที่พักที่หลับที่นอนได้เรียบร้อยแล้วก็เดินทางไปที่หมู่บ้านสะปันนะครับ นี่คือบรรยากาศของหมู่บ้านสะปัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา นะครับ ตอนนี้ผมก็รอคำสั่งให้เริ่มงานนะครับ ก็ถือโอกาสมาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆของหมู่บ้านสะปันนะครับ ก็จะมีลำธารไหลผ่านนะครับ ผ่ากลางหมู่บ้านนะครับ จะมีทุ่งนาอยู่ประมาณที่ราบนะครับ แถวๆตีนเขานะครับ ก็จะมีภูเขาสลับซับซ้อนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ อากาศเย็นนะครับ ก็จะมีรีสอร์ทนะครับที่พักให้หลายที่นะครับ สวยๆ งามๆทั้งแต่ราคาผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้พักที่นี่นะครับ ผมพักที่บ่อเกลือนะครับ ราคาก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ ก็จะมีหมอกนะครับ อยู่บนยอดเขานะครับ สวยงามครับ หลังจากเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา เราก็กลับถึงที่พักประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ให้ดูบรรยากาศตอนค่ำๆที่รีสอร์ทนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะมีเสียงน้ำไหล เสียงจักจั่นนะครับ เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ น่าอยู่จริงๆ เย็นสบายนะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ น่าอยู่มากนะครับ บรรยากาศดีจริงๆ ต่อไปเราไปดูโซนอื่นกันบ้างนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นครัวนะครับ โซนที่ไว้ทำกับข้าวนะครับ ทางรีสอร์ทจะจัดเตรียม เตาย่างนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะนั่งทานข้าวกันนะครับ มีถ้วย มีจานนะครับ มีหม้อไหครบ นี่นะครับ มาดูมีอุปกรณ์ทำครัวครบหมดนะครับ มีช้อน มีทัพพี ครก สาก มีดนะครับ กระติกน้ำ ถ้วยจาน หม้อ หม้อหุงข้าวก็มีนะครับ มีตู้เย็นนะครับ ไว้ให้แช่ของสด และตอนเช้าป้าแกก็จะมีกาแฟโอวัลตินไว้บริการเราด้วยนะครับ มาบริการตัวเองได้เลย ป้าแกจะมีกาน้ำร้อน มีกาแฟโอวัลตินวางไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ